อะไรนะคะที่ผ่านมาผ่านไปแล้วเอาคืนไม่ได้ค่ะทุกคนคือคำพูด กับเวลาค่ะนะคะ พอเราอธิษฐานจิตเสร็จปุ๊บ ระหว่างเวลาระหว่างวันค่ะ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะคะ ผัวจะบ่น ลูกจะไม่สบาย หรือจะเป็นอะไรก็แล้วแต่ให้เราตั้งจิตตั้งใจดีๆค่ะว่าไม่เป็นไรหรอก เดี๋ยวเขาก็ดีขึ้นนะ ขอให้ครอบครัวข้าพเจ้าค่ะสุขภาพดีร่างกายแข็งแรง อย่าให้ใครเจ็บไข้ได้ป่วยอีกเลยนะคะอย่าให้ใครเป็นอะไรอีกเลยค่ะ ให้ธุรกิจของข้าพเจ้าเจริญรุ่งเรืองราบรื่นเงินหลั่งไหลเข้ามาหาสู่ตัวข้าพเจ้ายิ่งขึ้นไป ความทุกข์ที่ข้าพเจ้ามีอยู่ณปัจจุบันเนี้ยก็ขอให้มันมาลายหายไป ขอให้ลูกลืมความทุกข์ขอให้ลูกลืม เรื่องราวที่ไม่ดี ให้จำแต่เรื่องราวดีๆที่ผ่านเข้ามาในชีวิต ให้ลูกคิดบวก ว่า เราเนี่ย ทำได้นะกับเป้าหมายที่เราตั้งไม่ว่าจะหลักล้าน หรือหลักแสน หรือหลักหมื่นก็แล้วแต่ ลูกอยากขายของออนไลน์เนี่ยได้กำไรหลักหมื่นสมมติว่าเราไปขอพรปู่ท้าวเวสสุวรรณใช่ไหมคะว่า อยากได้เงินหลักหมื่น อยากขายของดีขายของปัง อยากให้ลูกค้ารักเมตตามาคอยช่วยเหลือเกื้อกูล อยากมีหนทางที่เปลี่ยนแปลงชีวิต ทุกคน เคยทำบุญไหมคะ เวลาไปทำบุญทำตามศรัทธาใช่ไหมคะ แต่ถ้าคนเชื่อนะ ว่าจะมี คนมาคอยช่วยเหลือเกื้อกูลคุณจริงๆ กับผลบุญที่คุณทำบุญทำทาน แล้ว มันจะได้จริงค่ะ แต่ถ้าหากว่าทุกคนไม่เชื่อค่ะทุกคนจะไม่มีใครมาคอยช่วยเหลือเกื้อกูลคุณเลย ครูก็เป็นคนหนึ่งที่นะ มีความทุกข์อยู่เหมือนกัน แต่ครูปลดล็อกได้เพราะครูรู้ ขอให้ทุกคนค่ะบอกกับตัวเองว่านะคะ ขอให้เรื่อง ที่มันเป็น พลังงานลบเนี่ยออกไปจากชีวิตเราสักทีนะคะแล้วก็ ให้เรามีแต่พลังงานบวกๆอ่ะ ตีบวกตีบวกตีบวกเข้ามาในชีวิตเราแล้วก็นะคะ โชคดีโชคดีนะ ฉันทำได้ฉันคู่ควรกับการเป็นนักธุรกิจออนไลน์หรือออฟไลน์ งานจะเยอะขึ้นเงินจะหลั่งไหลมาหาเราทุกทิศทุกทางค่ะ ใช้เท่าไหร่ก็ไม่มีวันหมดค่ะทุกครั้งที่ใช้เงินค่ะจ่ายไปขอให้ไหลมามากกว่าที่จ่ายอธิษฐานแบบนี้นะคะเป็นเคล็ดลับนะที่หลวงพ่อฤาษีลิงดำให้มาค่ะ แล้วคุณจะมีความสุข